ดีแคลน ไรซ์กองกลางเนื้อหอมจากเวสต์แฮมกำลังจะกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกความของเดิมที่แจ็คกรีลิชจากเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เคยซื้อตัวมาจากวิลล่า100 ล้านปอนด์ตอนนี้ดิวทุกอย่างเรียบร้อยโรงเรียนอาร์เซนอลไปแล้วแต่ยังเหลือเรื่องการเจรจาโครงสร้างการจ่ายเงินกันอยู่ดังนั้นเอาเป็นว่าสาวกเดอะกันเนอร์หรือใครที่กำลังใจจดใจจ่อกับการเปิดตัวของดีแคลน ไรซ์ทำไมมันยังล่าช้าเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าดีแคลน ไรซ์มีความฝันอยากย้ายทีมมานานแล้วเพื่อยกระดับฝีเท้าตัวเองโดยเฉพาะการได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เพียงแค่ว่าเวสต์แฮมนั้นยังไม่ต้องการปล่อยตัวในช่วงหลายปีก่อนหน้ามานี้แถมยังตั้งค่าตัวไว้อย่างน้อย100 ล้านปอนด์ทำให้หลายสโมสรถอยรุ่นไปไม่ขอสู้ค่าตัวแต่ทว่าเวสต์แฮมนะครับเป็นฝ่ายอนุญาตให้ดีแคลน ไรซ์ย้ายทีมได้เพราะว่านักเตะไม่มีอะไรติดค้างกับสโมสรหรือต้องเสียใจกันอีกต่อไปเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จเป็นกัปตันพาทีมขุนค้อนคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมาครองได้สำเร็จเมื่อซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปนี้เมื่ออาร์เซนอลเห็นเป็นเช่นนั้นครับก็รีบดำเนินการยื่นข้อเสนอไปซื้อตัวทันทีแต่ก็ถูกปัดตกกลับมาถึง2ครั้ง2ครายื่นครั้งแรก70 ล้านครั้งที่2ยื่นไป75 ล้านบวกกับ15 ล้าน add-on ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของฝั่งขุนค้อนสักทีจากนั้นนะครับอาร์เซนอลมีเสียวไส้เพราะว่ามีคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาเป็นเสี้ยนหนามยื่นข้อเสนอแข่งเพื่อแย่งตัวดีแคลน ไรซ์มาร่วมทีมโดยทีมเรือใบสีฟ้านะครับยื่นไป80 ล้านบวกกับ10 ล้านปอนด์ซึ่งก็ถูกเวสต์แฮมปฏิเสธกลับมาเหมือนเดิมอาร์เซนอลร้อนรนอยู่เฉยไม่ได้พวกเขาแสดงความต้องการอยากได้ดีแคลน ไรซ์จริงๆยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่3คราวนี้ทุ่มเงินกว่า100 ล้านปอนด์บวกกับ5 ล้าน add-on นี่เป็นสิ่งที่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเห็นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทุ่มบ้าคลั่งขนาดนี้มาก่อนยิ่งมีข่าวว่าแฟนบอลไอ้ปืนใหญ่ไม่ปลื้มใจกับการบริหารงานของสแตนโครเอนเก้เจ้าของสโมสรมีการขับไล่เห็นอยู่ตลอดยิ่งไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าจะกล้าทุ่มเงินในดีลนี้ทั้งหมด105 ล้านปอนด์เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆดีแคลน ไรซ์จะกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกทำลายผลงานของแจ็คกรีลิชทันทีราคานี้เป็นสิ่งที่เวสต์แฮมต้องการแต่พวกเขายังดึงเชิงไม่ตอบรับข้อเสนอของอาร์เซนอลในตอนนั้นทันทีเนื่องจากอยากรอฝ่ายแมนซิตี้ว่าจะยื่นข้อเสนอมามากกว่าทางฝั่งไอ้ปืนใหญ่หรือเปล่าแต่ทว่าทางฝั่งเรือใบสีฟ้าไม่เล่นด้วยพวกเขาอยากได้ดีแคลน ไรซ์ก็จริงแต่ไม่ได้อยากปั่นราคาให้มันไปไกลมากกว่านี้อีกซึ่งสุดท้ายเรือใบสีฟ้าก็ประกาศถอนตัวออกจากดีลนี้ไปเรียบร้อยนั่นก็หมายความว่าอาร์เซนอลกลายเป็นตัวเต็งเพียงหนึ่งเดียวและก็ปิดดีลคว้าตัวดีแคลน ไรซ์มาร่วมทีมได้จริงๆด้วยค่าตัวรวม105 ล้านปอนด์ซึ่งดีแคลน ไรซ์ก็ดูอยากจะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลเช่นกันเพราะไม่ต้องการเก็บข้าวของไปไหนไกลยังคงอยู่ในกรุงลอนดอนเหมือนเดิมแต่ทว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นเพราะมันยังมีเรื่องราวโครงสร้างในการจ่ายตังค์ทำให้ยังไม่มีการตอบรับใดๆโครงสร้างที่ว่านั้นคือเวสต์แฮมครับยังไม่ประทับใจเพราะว่าอาร์เซนอลต้องการจ่ายเงิน100 ล้านปอนด์เป็นเวลา4 ปีแต่ทว่าทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับต้องการได้เงินก้อนแรกภายในปี 2025 นี้เลยดังนั้นนะครับยังต้องมีการเจรจาเรื่องนี้อยู่เพราะว่าทางฝั่งปืนใหญ่อยากซอยแบ่งเป็นงวดๆให้มากสุดเพื่อสร้างสมดุลทางการเงินในขณะที่ขุนค้อนก็อยากได้เงินก้อนแรกไปเลยดีลระหว่างอาร์เซนอลกับดีแคลน ไรซ์ยังไม่มีการเปิดตัว Official คงต้องรอดูกันละครับว่าบทสรุปโครงสร้างการเงินที่ไอ้ปืนใหญ่จะจ่ายให้กับขุนค้อนมันจะจบลงที่เท่าไหร่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมเยียวยาขาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ